สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็เช่นเคยผมก็มารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ ราคายางพาราวันนี้นั้นถือว่าดีขึ้น ปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาทุกชนิดนั่นเองครับ ใครมีช่วงนี้ก็น่าจะพอขายได้กันนั่นเองครับเราก็มาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ ห้าสิบหกบาทหกสิบสตางค์ วันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สามสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสามบาทหกสิบ สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม หกสิบบาทสี่สิบ สตางค์ ปรับขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ห้าสิบเจ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ ราคาปรับขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสี่บาทเก้าสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบเจ็ดบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่บาทสามสิบเจ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบ สตางค์ ปรับบวก สิบเอ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทยี่สิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบห้าบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ ปรับบวก สิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบสองบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดบาทยี่สิบเก้า สตางค์ ปรับบวก สิบสี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทยี่สิบเก้า สตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลานะครับ ส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่นั้น การซื้อขายแต่ละพื้นที่จะได้ราคาไม่เท่ากัน หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจนะครับว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยและหลายๆสาเหตุของแต่ละพื้นที่อยู่กับเปอร์เซ็นต์ยางและคุณภาพยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆด้วยนั่นเองนะครับ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูตารางของราคา EUDR กันบ้างนะครับว่าจะแตกต่างกันมากน้อยอย่างไร ตามด้วยตลาดโลกนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มของตลาดโลกนั้น ราคายางชนิดไหนตลาดไหนมีการปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไร พี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์กันได้เลยนะครับ